ลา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 เฮ้ยแล้วก็นี่มันค่ะดูศพดีนะแล้วมัน ศพใครอะ แล้วฉันก็ไม่รู้ได้ไงราชาไม่ได้เป็นคนฆ่าสักหน่อย ไม่มีร่องรอยเลย หรือว่ามันสะดุดล้ม แล้วสะดุดล้มบ้าอะไรมันจะตายขนาดนี้ล่ะ ก็จริงนะ เราคิดว่าไปโทรหาตำรวจ รู้ไหม ที่นี่ เราไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ไว้สักหน่อย เอ้างั้น ไปแล้วโทรศัพท์มันไม่มี แต่ว่า แล้วใครมาฆ่า เฮ้ยเสียงแล้วเสียงอะไรอ่ะเพื่อน เฮ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน ฮะ ทุกคนอาจจะรู้ก็ได้ว่าทำไมภาพถึงปรากฏมา แต่ว่าการแสดงนี้จะต้องมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนละนะ รถใครอ่ะ
Make music and we listen to music
เดี๋ยวก็รู้เองลูกน้องจงออกเฮ้ยนี่มันตัวละครใน Roblox นี่นะ
And it also creates shared experience.
เฮ้ย จะต่อยเข้าไป ได้หลบไปก่อนเลย ชึบ ว้า มันกระโดดมีจะชัดออกไป ฮ่าฮ่านายตายแน่ฮ่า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  อะไรกันอะ แกมาฆ่าฉันเหรอ ฮ่าฮ่านายถูกดูดเข้าไปในวิญญาณและเสร็จ ฮึบ อะไรกันอะไรกัน แกตายเอานี้ไป
Hello Hello ทุกคน
อะไรกันโอ้ยมันเต็ด มันกัดมันเตียวขนาดนี้ มันคือกาวไงล่ะ ว้า ใครไปได้ที โอ้โห ขามันเจ็บเนี่ย มันต้องใช้คาถาแน่ โอ้ย ขาฉันหัก หิวเลือดตัวเอง มาแล้ว งั้น โอ้ย ใช้ยานี้แล้ว ถึงฉันมีของอะไรให้นายด้วย มันคืออะไรกัน โอ้ย ฉันต้องเอาไป ต้องการทำขาฉันหาย โอ้ย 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 โฟสโฟ ดี ลูกน้องจงออกมา ฉันมีของอะไรให้แกอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เพลงจบแล้ว ตอนนี้ฉันหยุดเวลาไว้ เดี๋ยวฉันก็ทำอะไรให้ดู โอ้ อะไรเนี่ย ฮะ เมื่อกี้มันเสียงเฮลิคอปเตอร์ โอ้ โอ้ย เจ็บ คาถาเวทมนต์ เมื่อ
We make music and we listen to music in our everyday
นี่แหละเป็นผลเหรอ
Create shared experience.
เอ้ย ลบคาถาลบเข้าไปก่อน แล้วก็ ไม่ ขอเสียสละลูกน้องอีกตัวหนึ่ง จงออกมา ตึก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  สาธุ อะไรกันอะ รอ EP